อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะโอเคนะฮะนี่ฮะมาอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาแกะลุ้นพยัคฆ์ปลอดภัยรุ่น 2 ให้ดูนะพี่นะว่าผมเนี่ย จะได้อะไรนะพี่นะจะเกลือหรือไม่เกลือนะผมนะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอามาพี่เอาตรงนี้เลยนะฮะนี่นะอันนี้เลยนะฮะ นี่ครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เนื้อ 3K กับของเหมือนของลูกค้าเขาบ้างนะฮะ <laughs> หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เนื้อ 3K เหมือนของลูกค้าบ้างนะพี่นะโอ้สวยจัดเลยนะฮะเนื้อ 3K อ่ะไปครับพี่ <laughs> ดูกันฮะว่าผมจะเกลือหรือไม่เกลือ อันนี้ฮะ ลุ้นแรกนะฮะลุ้นแรก ลุ้นแรกลุ้นแรก โอ้โห สำหรับใครที่อยากลุ้นนะฮะ ลุ้นละ700 บาทนะพี่นะ ลุ้นละ700 บาทครับพี่ ลุ้นละ700 บาทครับมาดูฮะ โอ้โหอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นสี เมฆสิทธิ์ครับพี่โอ้ตายแล้วไม่ใช่ 3K ไม่ใช่สีลุง อันนี้ฮะก็สวยครับสวยนะฮะ เป็นสีเมฆสิทธิ์นะฮะ มังกรเงิน นะ มังกรเงินเสือทองนะครับผมนะมังกรเงินเสือทองนะฮะ สีเมฆสิทธิ์โอ้สวยสวยสวยพิมพ์ผิวลุ้งผิวลุ้งนะฮะอ่ะมาครับมาลุ้นเลขกันฮะ มาลุ้นเลขโค้ดครับว่าจะเป็นเลขอะไร3 5 7ครับ357ครับโอ้โหเลขคี่เลขคี่นะฮะนี่นะฮะของผม1ลุ้นแรกผ่านไป เรียบร้อยนะฮะอันนี้เลยเอาแบบ ตรงนี้เลย เอามาพี่ลุ้นที่2ครับ อะไรสีอะไรสีอะไร สีอะไร ลงยาจีวรไหมโอ้โหมันตื่นเต้นว่ะ เพราะว่าผมลุ้น 3K 2K 3K โอ้โห เหมือนจะ 3K ครับยังไงไม่ใช่อันนี้อะไร 2K เหรอ อะไรวะเนี่ย <laughs> เดาไม่ถูกแล้ว เว้ย โอ้เดี๋ยวทำไมมัน นี่นะฮะ ว้าว 2K ครับพี่ลุ้นนี่ฮะเนื้อ 2K ครับมังกรนาคเสือนาคครับโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องนี่ฮะเนื้อ 2K ครับผมนะมังกร นาคเสือนาคครับผมนะไม่แตกไม่หักครับ <laughs> นี่ฮะสวยๆเลยนะฮะอ่ะมาลุ้นเลขกันพี่ มาลุ้นเลขกันครับมาลุ้นเลขกันครับมาลุ้นเลขกันครับเลข1ครับ1ตัวเดียวเลยได้ไหม107ครับโอ้โหเลขสวยด้วยฮะ107ครับพี่นี่ฮะ อันนี้โอเค อันนี้โอเคหน่อยนะฮะ ไปครับองค์สุดท้าย สำหรับ สายลุ้นเนี่ยองค์นี้องค์สุดท้าย และ ไปครับ อุ้ยอะไรอะ อุ้ย อุ้ยอะไรอะสีอะไรอะ สีแปลกๆสีแปลกๆอีกแล้วสีแปลกๆอีกแล้วสีแปลกๆอีกแล้ว อันนี้คือ อะไร สีทองมัง สีทองโบราณมังกรเงินเสือนาคครับพี่ นี่ฮะ อันนี้ก็ อยากได้ 3K อ่ะ <laughs> นะฮะ นี่ครับใครชอบลุ้นนะพี่นะก็ลุ้นละ700นะพี่นะตอนนี้นะครับลุ้นละ700นะฮะเหลือไม่เยอะนะพี่นะ เหลือไม่เยอะครับ หมายเลขแรก18โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว186 6 6 เอา อู้เลข186วู้ เลขมงคลเลขรวยทางเดียวครับพี่นี่ครับ นี่ฮะ ตายแล้วเอาเรื่องนี่ครับนี่ครับ โอ้โห สำหรับคนงงนะพี่นะ เลขอันนี้เป็นเลข186นะฮะเลขรวยทางเดียวนะพี่นะจริงๆถ้ามันเป็น168นี่จะ ราคาจะแพงกว่านี้อีกนะฮะแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะฮะโอเคอันนี้ถือว่าเลขสวยนะครับอ่าฮะนี่ครับเรียบร้อยหมดครับ <laughs> ลุ้นเองนะอันนี้คือลุ้นเองนะพี่นะอันนี้สวยนะอันนี้เลขสวยอันนี้ก็สวยอ่ะสวยหมดเลยนะฮะรุ่นนี้อ่ะ <laughs> ลุ้นละ700นะพี่นะลุ้นละ700 บาทนะผมนะใครสนใจนะฮะ ทักไปได้เลยนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าซื้อไปเป็นของฝากได้นะผมนะสวยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่นะขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ